RCB Auction นะคะขอพาทุกท่านกลับเข้ามาสู่งานประมูลในรูปแบบ Live Auction ที่ทุกท่านต่างรอคอยมานาน กับงานประมูลในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไป ทางทีมงานเราก็ได้ตั้งใจและก็คัดสรรชิ้นงานกว่า สองร้อยยี่สิบ ชิ้นงาน ประกอบไปด้วย antique ของสะสมของตกแต่งที่มีความสวยงามละเอียดและปราณีตนะคะ มาให้เหล่านักสะสมได้เข้ามาชมกัน เดี๋ยววันนี้ทางเราจะพาไปแนะนำชิ้นงานไฮไลท์นะคะ ชิ้นสำคัญกันค่ะ ชิ้นไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้นะคะ คือถาดล้างหน้าขาสิงห์ลงยาราชาวดี ที่เป็นงานหัตถศิลป์ชิ้นสำคัญของไทยที่มีเอกลักษณ์อันงดงามนะคะ มีอายุมากกว่าร้อยปีเลยทีเดียว ชิ้นงานนี้ถือเป็นภาชนะแบบอย่างไทยที่ถูกสั่งเข้ามาผลิตใช้ในราชสำนักไทย หรือใช้สำหรับผู้ที่มีฐานันดรศักดิ์หรือคนชั้นชั้นสูง ถาดล้างหน้าขาสิงห์ชิ้นนี้ใช้ประกอบในพิธีสำคัญต่างๆของไทย อย่างเช่น พิธีงานแต่งงาน พิธีการโสกันหรือพิธีโกนจุก ความวิจิตรการตาอย่างยิ่งของถาดล้างหน้าขาสิงนี้ คือการตกแต่งโดยการสลักดุลอย่างละเอียดละออ ด้วยลวดลายที่สำแดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ทั้งลายนกไม้ กระรอก รวมไปถึงดอกพุดตาล หรือที่นิยมเรียกกันว่าลายดอกฝ้ายเทศ พรั่งพร้อมด้วยความงดงามจากการลงยาสี ซึ่งถือเป็นเทคนิคโบราณที่ได้รับอิทธิพลมาจากดินแดนตะวันออกกลาง และนำเข้ามาโดยช่างชาวอาหรับและชาวเปอร์เซีย การลงยาสีขาบหรือสีน้ำเงิน และสีเขียว เป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง เป็นสีที่พระองค์ทรงโปรด รวมทั้งยังเป็นสีที่พบใหม่ในสมัยนั้น จึงเรียกกันว่าราชาวดี พระองค์จึงมีพระราชนิยมในการทำเครื่องลงยาราชาวดี โดยรับสั่งให้แกะสลักโลหะเงิน สร้างเป็นเครื่องราชูปโภค ในรูปแบบเครื่องใช้ เครื่องถ้วยต่างๆ การลงยาจึงรุ่งเรืองจนถึงขีดสุดในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะและต่อมานะคะ เป็นไฮไลท์ที่สำคัญในสไตล์จีนที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง กับแจกัน Powder Blue ทรงลูกแพรขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยลายนกแมกพายเกาะกิ่งเหมย และกวางใต้ต้นสนค่ะ แจกันพื้นสีครามหรือ Powder Blue ตามคำนิยมเรียกตามแบบฝรั่ง เป็นการเคลือบในลักษณะหนึ่งที่มีต้นกำเนิดในสมัยราชวงศ์หมิง สมัยซวนเต๋อ เครื่องกระเบื้อง Powder Blue เป็นที่นิยมอย่างมากในสมัยคังซี ผลิตจากช่างฝีมือชั้นเยี่ยมโดยการเคลือบด้วยผงสีน้ำเงินเข้ม ค่อยๆ ปัดเป่าลงบนผิวกระเบื้องสีขาวผ่อง ซึ่งผงสีน้ำเงินที่อยู่บนเนื้อกระเบื้อง จะมีลักษณะเป็นจุดเล็กๆของผงสีที่ถูกบดอย่างละเอียด ประกอบกันจนกลายเป็นสีน้ำเงินเต็มใบ กรรมวิธีนี้มักเรียกกันอีกอย่างว่าเคลือบ soufflé blue หรือ soufflé blue glaze นกแม็กพายหรือนกสาลิกาและดอกเหมย เป็นลวดลายที่มักปรากฏคู่กันบนแจกันลายครามของจีน นกแม็กพายเป็นสัญลักษณ์นกแห่งความสุข เชื่อกันว่าจะนำความโชคดีมาให้ ส่วนดอกเหมยนั้นเป็นดอกไม้ยอดแห่งความแข็งแกร่ง ยืนหยัดอดทน ท่ามกลางฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ ใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความงามและความบริสุทธิ์ ต้นสนและกวาง เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตอันเป็นนิรันดร์ กวางเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนเป็นอย่างมาก ชาวจีนจึงนิยมใช้รูปกวาง ในการประดับตกแต่ง และกวางยังนำความร่ำรวย ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดีมาให้อย่างยาวนาน อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ทำให้แจกันใบนี้เปลี่ยนไปด้วยความหมายด้านศิลปกรรม สร้างสุนทรียภาพให้กับผู้ที่เชยชม ทั้งยังสามารถผนึกรวมกับความร่วมสมัยในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว ดุจความงดงามที่ไร้กาลเวลา ชิ้นไฮไลท์ชิ้นสำคัญนะคะในสไตล์จีน ซึ่งเป็นงานในสมัยจักรพรรดิคังซี หรือศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งมีประวัติอันยาวนานมากกว่า สองร้อย ปีนะคะ กับ สอง ชิ้นนี้ค่ะ หนึ่งก็คือแจกันลายครามนะคะ ทรงสูง ทรงกระบอก เขียนด้วยลวดลายกิเลนและต้นกล้วยค่ะ และก็ที่ใส่พู่กันทรงกระบอก เขียนด้วยลวดลายลายครามเป็นลายทิวทัศน์ค่ะ เครื่องเคลือบดินเผาสมัยคังซีนั้น เป็นที่นิยม สะท้อนให้เห็นถึงการครองราชย์ที่ยาวนานและประสบความสำเร็จของจักรพรรดิคังซี ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์ที่สี่ของราชวงศ์ชิง ยุคจักรพรรดิคังซี เป็นยุคที่ประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการผลิตเครื่องถ้วย ยุคคังซี ถือเป็นช่วงที่เป็นยุคทองของเครื่องกระเบื้องเคลือบจีน เพราะเครื่องกระเบื้องเคลือบในยุคนี้มีเสน่ห์และมีกระบวนการอันซับซ้อน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากทุกยุคทุกสมัยก่อนหน้า การออกแบบรูปทรงที่โดดเด่น ผสมผสานกับความเชี่ยวชาญทางเทคนิคที่ขั้นสูงในการผลิต และที่สำคัญมีศิลปะอันโดดเด่นบนศิลปะการวาดภาพ และมีสีเคลือบที่ขาวนวล ดังเช่นแจกันทรงกระบอกลายครามนี้ เขียนลวดลายกิเลนและต้นกล้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในลวดลายยอดนิยมของเครื่องกระเบื้องในยุคนี้ เนื่องด้วยศิลปิน มักจะวาดภาพหรือวาดลวดลายตามแนวคิดลัทธิเต๋าและศาสนาพุทธที่มีลวดลายเกี่ยวกับธรรมชาติ ต้นกล้วยที่ปรากฏอยู่บนเครื่องลายคราม จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งโดยใบกล้วยที่มีขนาดใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในธุรกิจครอบครัว และผลกล้วยที่เจริญเติบโตอยู่บนเครือเดียวกัน เป็นสัญลักษณ์ของความสิริมงคล และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นอกเหนือจากงานหัตถศิลป์ไทยที่ทางเราได้นำเสนอไปแล้ว รวมถึงเครื่องลายครามของจีนนะคะ คราวนี้ทางเราก็อยากจะแนะนำชิ้นไฮไลท์อีกแบบหนึ่งในรูปแบบของสไตล์เวียดนามค่ะ กับชุดถ้วยชาพร้อมถาดรองนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าชุดยวน ชิ้นไฮไลท์ชิ้นนี้นะคะ ประกอบไปด้วยถ้วยชาสี่ใบพร้อมกับถาดรอง เขียนด้วยลวดลายปราสาทและทิวทัศน์ พร้อมไปด้วยคนขี่ม้าและคนพายเรือค่ะชุดน้ำชาของเวียดนาม หรือที่เรามักเรียกกันว่าชุดยวน ประกอบด้วยถ้วยสี่ใบวางบนถาดรอง ถ้วยใบหนึ่งใหญ่กว่าอีกสามใบ เรียกว่าถ้วยขม ส่วนปั้นชาวางบนจานรองปั้นรายเดียวกัน และจัดวางทั้งหมดบนกี่ยวน ถ้วยชาที่นำมาจัดชุดยวนนั้น นิยมใช้ถ้วยทรงถัง ซึ่งถือเป็นรูปแบบเก่าที่ผลิตขึ้นในตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง โดยผลิตขึ้นที่มณฑลอันนัม ดินแดนของชาวเวียดในยุคที่ปกครองในฐานะมณฑลหนึ่งของจีน มณฑลอันนัมได้รับศิลปะวิทยาการด้านการผลิตเครื่องกระเบื้องมาจากจินเต๋อเจิ้น โดยตรงอยู่ในยุคราชวงศ์หมิง มีลักษณะเด่นคือส่วนฐานที่มีความหนาและกว้าง ต่อมาในยุคราชวงศ์ชิง ก็มีการผลิตเครื่องถ้วยแบบนี้ที่จิงเต๋อเจิ้น แต่นิยมทำก้นแคบกว่าอันนัม และนอกจากนั้น ยังสามารถพัฒนาให้มีคุณภาพที่ดีเยี่ยมยิ่งกว่าของอันนำถ้วยในยุคนี้ปรากฏยี่ห้อหลากหลาย ทั้งยี่ห้อเดิมของอันนำยี่ห้อที่สยามสั่งผลิต และยี่ห้ออื่นๆสำหรับชุดถ้วยชาชุดนี้นะคะ พร้อมถาดรอง เขียนด้วยลวดลายทิวทัศน์ที่เป็นลายยอดนิยม ที่พูดถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาวเวียดนามได้เป็นอย่างดีนะคะ ถือเป็นชิ้นงานที่ไม่ควรพลาดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับชิ้นไฮไลท์ที่ทางเราได้นำเสนอไปนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาชมงานพรีวิวตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง หกโมงเย็นที่ RCB Auction ชั้น สี่ ที่ River City Bangkok ค่ะ แล้วก็พร้อมเพรียงกันสำหรับงานประมูลนะคะ ในรูปแบบ Live Auction ในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ และพบกันค่ะ